คันแม่นไก่ไล่ล่างได้ยินผ่านเสียงผญา นี่ล่ะภูมิปัญญาตั้งแต่เดิมดาเค้า เชื้อชาติอ้อยมันบ่ฮ่อนลืมหวาน คนอีสานหากลืมนาสิส่ำปลาบ่มีน้ำ จิตใจงามนับมื้อเช้าหัวใจเบานับมื้อลา คำผญาจื่อบ่ได้เอาวางไว้บ่สะออนตั่วเพิ่นว่า
ผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งมาพ่อช้างเผือกในดงพี่น้องโอ้ยควายใหญ่อีหลีครับผมเดี๋ยวไปพ้อกับเจ้าของเราเลยพี่น้องครับผมเอาพ่อยบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้พ่อยบเนาะครับเนาะครับผมหูจักในน้ำพ่อยบควายงามเด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้พ่อยบมีจักโคมครับเนี่ย
พยพครับ มีคมหนึ่งครับ
มีโคมหนึ่งเอาถามเลยว่าโคมนี่นี่เป็นควายสายใดครับผม
มีเลือดมูร่าแหละครับ แต่ว่าอัตลักษณ์มาแล้วเด้
อ๋อเป็นลูกผสมมาแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นควายมูล่าพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นมูลาแต่ว่าผสมออกมาทางไทยแล้วเราเอาง่ายๆคือออกมาทางไทยค่อนข้างที่จะหลายแล้วเพราะว่ามีหูขาวแล้วครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียอีกเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ความสูงสูงหลายปานใดครับผม
ร้อยสี่สิบบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกพี่น้องครับผมโอ้มีลูกติดมาตัวหนึ่งบัดที่นี่อยู่ในท้องได้ครับมันนี่
ในท้องกับผสมแล้วครับ
ท้องได้จักเดือนแล้วครับผม
ประมาณสามเดือนครับ
ท้องประมาณสามเดือนกับพอคุ้มฝูง
พ่อตัวเดียวกันนะครับ
พอตัวเดียวกันกับตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ถามราคาเลยบัดนี้พ่อยกเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยแหมพี่น้องควายราคาหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยความสูงสูงร้อยสี่สิบกว่าอีกต่างหากเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับผมตะก้อนนี่เจ้าของเก่าเพิ่นวัดไว้ว่าสูงร้อยเท่าใดก่อนครับ
ร้อยสี่สิบสามครับ
สูงร้อยสี่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้พอยบเราได้ข้อมูลมาเราไปเอามาต่อมาแบ่งปันพี่น้องเฮาบัดที่นี่ครับความความสูงสูงร้อยสี่สิบสามมีลูกติดมาตัวหนึ่งในท้องก็มีอีกตอนนี้คือซื้อสองได้สามแล้วพี่น้องครับผมราคาที่พอยบเปิดไว้ก็คือ
หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่พี่น้องพาดหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับผม
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับ
ห้าเก้าแปดหกครับ
ครับผมอันนี้สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวพอเลี้ยงภูเม็งเสียงให้เบิ้งรายละเอียดคักๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับมาเบิ้งรายละเอียดกันเอาครับผมมาเบิ้งรายละเอียดของควายแม่นี่พี่น้องป๊าดความอ่างเด้อพี่น้องเด้อ อ่างไงอีหลีครับผมความสูงกับสูงร้อยสี่สิบสามเบิ้งหน้าเบิ้งตาพี่น้องครับผมเป็นควายมูล่าผสมมาทางไทยค่อนข้างที่จะหลายแล้วเพราะว่าลักษณะเขาก็ออกมาทางไทยแล้วหูก็ออกมาทางไทยแล้วหน้าเงาๆจังซี่ล่ะพี่น้องควายหน้าพัฒนาต่อเบิ้งครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาเบิ้งข้อพี่น้องข้อกะใหญ่ไหล่กะกว้างนี่ครับผมถือว่าใส่ได้เลยแต่ว่าขันเบ้าตามเกณฑ์พ่อเลี้ยงภูเม็งว่าเป็นควายขาดน้ำเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องเด้อแม่นบ่ครับผม
ครับ ควายฝูงใหญ่ครับมีห้าสิบกว่าตัวคนนะครับ
โอ้ครับผมควายมันฝูงใหญ่ครับผมมันกะกะเป็นดูแลบ่ทั่วถึงเนาะเว้าง่ายๆเนาะครับผมครับผมแต่ว่าความใหญ่ลูกไหมครับคืองามแท้ว่าเนาะ
ครับผม ครับ
โอ้ลูกพ่อคุ้มฝูงถือว่าใส่ได้เลยแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆพี่น้อง
ครับผม
เบื้องหน้าเบื้องตาเล่าไหมครับผมโอ้ใส่ได้เลยควายหน่อยตัวนี้ครับผมเป็นควายตัวแม่อีกครับผม
ครับ
เอาให้พี่น้องเข้าได้เบิ้งนะครับเป็นควายตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผมที่มีลูกติดมาท้องแล้วประมาณได้สามเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
กับควายแม่ใหญ่ๆพี่น้องครับผมผู้ใดกำลังต้องการควายแม่บอกครับผม สายมูล่าสายดำนี่แหละครับผมราคานี่รับรองว่าหาบ่ได้ครับผมในราคาที่พอยบเราเปิดครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาต่อรองเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ้งอ่องข้อมันก็ออกมาทางไทยแล้วพี่น้องเออบอกข้าวกว่ายันๆลูกโตที่ไหนอยู่ในท้องครับพอยบบัดนี้
ตัวที่สามครับ
ลูกโตที่สามอยู่ในท้องพี่น้องโอ้ครับผมถือว่าตอนนี้เอ้าขันเบ้าตามเกณฑ์ก็ยังบ่ทันได้แก่ได้เหรอควายเนาะ
บัวครับ
โอ้เพิ่งลูกสามเองพี่น้องครับผมเบิ้งอ่างเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งอ่างนะครับผมถือว่าเป็นอ่างใหญ่นะครับนะครับเบิ้งด้านท้ายนะครับให้พี่น้องเข้าเบิ้งบัดที่นี่ควายตัวนี้หางดอกบ่ครับพ่อยบ
บัวครับ
โอ้หางกับบ่ดอกอีก
บ่มีตำหนิครับ
โอ้ครับผมเพราะว่าขันเบ้าตามเกณฑ์คือควาย เลือดผสมหรือมูล่าเนี่ยครับผมส่วนมากคือตามธรรมชาติของเขาเขาสิเป็นควายหางดอก
ครับ
อันนี้คือธรรมชาติแต่ว่าตัวนี้หางกับบ่ดอกพี่น้อง
บ่ดอกครับ
เป็นตาพัฒนาต่อมากเลยผู้ใดเอาไปพัฒนาต่อนะครับผมน่าสนใจคือคันเอาออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยคันลูกออกมาอีกตัวหนึ่งพี่น้องจังหาพอดีๆใส่เอาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมถือว่าความใหญ่ได้สูงร้อยสี่สิบสามพี่น้องครับผมท้ายนี่เห็นบอกว่าสูงร้อยสี่สิบห้าดิครับผม
สี่สิบห้าได้ครับท้าย
อ๋อท้ายก็สูงร้อยสี่สิบห้าถือว่าเป็นควายอ่างอ่างสำเภานะครับผมแข้งขาดีเล็บก็งามได้ควายตัวนี้ก็ได้เนาะโอ้พี่น้องครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งเล็บเด้อครับผมถือว่าใส่ได้เลยพี่น้องครับผมน่าพัฒนาต่อมากกับราคาพอยบเราก็เปิดเป็นตะฟังพี่น้องครับผมครับผมพอยบเราเปิดไว้ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ครับ
ครับผมราคานี่ก็ยังสามารถต่อรองได้พี่น้องครับผมอยู่ไกลอยู่ไกลอยากไปพัฒนาต่อผู้ใดกำลังมองหาควายสายมูลาสายดำนี่แหละพี่น้องครับผมหางกับหางเงาเลยเข้าอยู่พี่น้องครับอ่างใหญ่ๆราคานี่ถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้องขายกับบ่ได้ขายแพงแล้วว่าขายแบบธรรมดาเอาเงินมาเอาควายไปเนี่ยแหละพี่น้องโอ้ราคานี่เป็นตะโจจิงจ่อยน้ำก้นผู้ถกถอยอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับผมโอ้ครับผมนี่แหละเขาว่าสร้างเผือกในดงพี่น้องไอ้คือควายบักเล่เถ่าหักยังบ่ถึงดินนี่พี่น้องโอ้น่าพัฒนาต่ออีหลีขนาดลูกก็ยังเป็นลูกตัวเมียลูกพ่อของฝูงก็ยังโอ้เบิ่งดีพี่น้องครับผมขันเบ้าตามเกณฑ์นะขันเบ้าตามเกณฑ์เบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆพี่น้องมีหญ้าหลายๆนี่เอาเป็นเป็นแต่เอาไปพัฒนาต่อไปอัดหญ้าเข้าไปแล้วก็ถ่ายพยาธิเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ควายตัวนี้ก็สีถือว่าไปได้เพราะว่าหนึ่งคือความงามเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมความงามเราได้นะครับความงามความใหญ่นี่แหละครับโอ้ใหญ่อีหลีครับผมถือว่าเป็นสร้างเผือกในดงอีกตัวหนึ่งก็ฝากพี่น้องไว้ราคาถือว่าน่าพัฒนาต่ออีหลีเพราะว่าคือตอนนี้คือซื้อสองเนี่ยได้สามเลย
ครับผม
ไปล่อรุ่นเลยว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับผมผสมมาแล้วก็พอคุ้มฝูงเนาะครับเนาะ
พ่อเดียวกันเหรอครับ
พอเดียวกันกับลูกตัวนี้อ๋อคือคือฝูงเดียวกันควายออกจากฝูงเดียวกัน
ครับพ่อเพิ่นเป็นลูกเงินอุทัยครับ
อ๋อพอเป็นลูกเงินอุทัยโอ้ พ่อหน่อยตัวนี้บ่ธรรมดาได้เบิ่งความงามเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อครับผม
หนาหวาน
งามอีหลีหน้าสวยพี่น้องให้เบิ่งคักๆนี่ครับแต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆเด้อขันเว้าตามเกณฑ์นี่เนาะครับเนาะ
ควายฝูงใหญ่ครับ
อืมครับผมเพราะว่ามันเป็นควายฝูงใหญ่มากพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งความงามความใหญ่ครับผมถือว่าทุกทุกจุดนี่บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิครับ
โอ้รับประกันตำหนิแข้งขาพี่น้องครับผม รับประกันตำหนิทุกอย่างขาถกขาถอนหางดงหางดอกนะครับนอนกัดฟันนอนกินน้ำค้างพวกนี้โอ้พ่อยบเรารับประกันเด้อพี่น้องเด้อราคาเราเปิดไว้คือ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแม่พี่น้อง
ครับผม
มันมีอยู่ที่ราคาควายตัวใหญ่ๆจริงสิแม่พี่น้องเปิดในราคา หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแม่คันอ่าก้อนหน้านี้พอเลี้ยงภูเม็งไปก็หลายเจ้าเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้บ่แม่นเชียร์กันครับผมอันใดก็อยากให้พี่น้องเฮาได้ของดีๆนั่นแหละครับผม อันนี้ครับผมราคาที่พอยบเราเปิดไว้คือควายแม่นี่มันอ่างไงนะครับพอเลี้ยงภูเม็งเลยว่าน่าเป็นตาซื้อแต่ว่าเรื่องราคาพอเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องให้พี่น้องลองโทรมาต่อรองกันเอาเองครับผม ขันมันได้กับจังเอาเนาะครับเนาะครับผมปรารถนาส่งกลางเกงจังสื่อใส่พี่น้องมักกันได้นะครับผมนักเอ่อตัวใดก็คือเลือกเอานะครับผมมักตัวใดก็เลือกเอานะพี่น้องครับผมเพิ่นว่าคนในโลกจวมักบ่คือกันมักไปไผไปมันต่างกันความเว้าพี่น้องผู้หนึงมีเมียเฒ่าผู้หนึงเอาเมียหนุ่มซุ่มผู้เบามักก้อยเด็กน้อยมักขนมเด้อพี่น้องครับผมเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้พอเลี้ยงภูเม็งว่าหนึ่งคือมันมันใหญ่นะครับน่าเอาไปพัฒนาต่อนะครับผมแต่ว่าเรื่องราคานี่ก็เน้นไว้เด้อพี่น้องเด้อพอยบเราเปิดไว้ในราคา
ครับ
หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทให้พี่น้องโทรมาต่อรองกันเอาครับผมพอเลี้ยงภูเม็งว่ามันเป็นพัฒนาขันต่อรองลงได้ก็จังเอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อขันอ้วนมากบ่เป็นจังซี่เด้อพอยบเนาะ
ครับผม
โอ้มันสิต่างตาทันทีได้อพี่น้องคือห่างเขาใหญ่นะครับเนาะอ่างใหญ่ห่างใหญ่ความสูงก็ได้โอ้ครับผมสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามท้ายสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ท้องแล้วตอนนี้ก็เลยครับผมลูกตัวที่สามอยู่ในท้อง
ครับ
ซื้อไปตอนนี้คือซื้อสองได้สามซื้อเฮี้ยนได้ซ่านวานแหได้ปลาไข่พี่น้องเอาเมียใหม่ได้ลูกพร้อมจังสิได้ซอยงานเพิ่นว่าเลี้ยงควายไว้พ่อได้หนังดอกขึ้นคาพี่น้องเลี้ยงมาเลี้ยงหมาไว้มันสี่ร้อยสิ้นบัดหาลืมเนาะพี่น้องเด้อนี่แหละมันก็เป็นตะพัฒนาต่ออีหลีเด้เพิ่นว่าทุกบ่มีเสื้อผ้าฝาเคลื่อนดีพ่อลีอยู่เด้พี่น้องทุกบ่มีควายอยู่คอกสิทนได้จังใดก็สั่นก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อนะครับผมเอาพอเลี้ยงภูเม็งสีสรุปรายละเอียดของควายแม่นี่ควายใหญ่ๆนี่ครับผมเป็นควายสายดำละสายเวทละพี่น้องครับผมผสมมานะครับเป็นเป็นลูกผสมเอาง่ายๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมมีมูลาผสมกับไทยมาแล้วครับผมความสูงสูงร้อยสี่สิบสามไทยสี่สิบห้า
ครับ
นะครับผมท้องแล้วตอนนี้ท้องกับพอคุ้มฝูงพอคุ้มฝูงเป็นลูกของเงินอุทัย
ครับ
นะครับผมลูก คุ้มพอคุ้มฝูงนี่เป็นลูกของเงินอุทัยท้องประมาณได้สามเดือนแล้วตอนนี้ครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งก็เป็นลูกตัวเมียนี่แหละครับผู้ปากเป็นกับว่าควายแม่นี่แหละครับผมราคาที่พอยบเราเปิดไว้ก็คือหกหมื่นแม่พี่น้องหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่โอ้หาใส่ได้นิ้วได้ฟังราคาแล้วบ่ซื้อเมียบ้านแม่สีดาผลตัวไหนราคานี่แม่ครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันครับผมควายงามๆใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากได้ก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์พอยบเบอร์
ครับ ครับ ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับผม
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับผม
ห้าเก้าแปดหกครับ
ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับผมพอยบมีหยังสิฝากกับพี่น้องเฮาครับผม
ครับ ครับขันมากกระโทรมาครับ
ครับผม
น่าพัฒนาครับตัวนี้
ครับ
ครับบ่ผิดหวังครับ
ครับผมเอาครับผมเอามือนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพยพนะครับที่ให้มาเปิดควายงามแบ่งปันให้พี่น้องเฮาในราคาที่ว่า หาบ่ได้อีกแล้วครับผมก็ถึงขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเกษตรกรที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมคันอยากได้ก่อนก็โทรก่อนผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนล่ะพี่น้องของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งงามมีมักล้นขนให้บ่เอาล่ะพี่น้องเอาครับผมมื้อนี้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอาครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้ของดีราคาถูกนะครับสร้างเผือกในดงให้โทรมาหาพ่อยบเล่านะครับผมผู้ใดมีปัญหาเรื่องควายจอยควายผอมควายบ่เป็นสัตว์หรือเป็นสัตว์บ่ชัดเจนให้โทรมาหาพ่อเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับเบอร์พ่อเลี้ยงกับเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ดครับผมแล้วก็รับเพชรใบผสมเทียมผสมจริงพร้อมนะครับผมพี่น้องผู้ใด มีงัวมีควายนะครับบ่ปลอดภัยในทรัพย์สินก็โทรมาครับผมเพราะว่าทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็รับติดกล้องวงจรปิดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ซาโกรมิก พี เอ็น พี เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละสามร้อยหกสิบบาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด
ซี เค Computer ซี เค Computer ซี เค Computer รับจำหน่ายขายคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์โน้ตบุ๊กพร้อมรับติดตั้งกล้องวงจรปิดนอกจากนั้นเฮายังรับออกแบบเพชรใบผสมเทียมผสมจริงวัวควายใส่มาตรฐานกระดาษอาดมั่นอย่างดีราคาถูกกว่าท้องตลาดติดต่อสอบถามได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด